สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญ ที่รักทุกคนนะครับ วันนี้คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ที่ผลิตใช้มาหลายรุ่นหลายสมัยครับ เกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อจะได้มี อะไรให้ข้อความมาสอบถามก็ได้นะครับ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนนะครับ ในรัชกาลปัจจุบันของเรา กรมธนารักษ์ได้ผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ให้ออกใช้ในระบบเศรษฐกิจ โดยเริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 493 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งมีหลากรุ่นหลายแบบนะครับ โดยได้ปรับเปลี่ยนรูปลักษณะลวดลาย อัตราส่วนผสม และกลวิธีการผลิตเรื่อยมา เพื่อให้สามารถผลิตเหรียญกษาปณ์ได้ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะครับ ตลอดจนมีขนาดน้ำหนักที่เหมาะสมด้วย สะดวกต่อการพกพา ด้านในการใช้สอย และยากต่อการปลอมแปลง การปรับเปลี่ยนรูปลักษณะ อัตราส่วนผสม ตลอดจนน้ำหนักและขนาดของเหรียญกษาปณ์ หมุนเวียนที่ผ่านมา เป็นการปรับเปลี่ยนเป็นครั้งเป็นคราวและเป็นบางราคาเท่านั้นจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2530 กรมธนารักษ์ ได้ปรับปรุงการผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ทั้งระบบ พร้อมทุกชนิดราคา โดยเริ่มทยอยผลิตออกมาใช้หมุนเวียนได้บ้างเป็นบางราคา และสามารถ ผลิตได้ครบทุกชนิดราคาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 เป็นต้นมานะครับ รวมทั้งได้ผลิตเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา 10 บาท ขึ้นเป็นครั้งแรกด้วย เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชุดปรับปรุงใหม่ ซึ่งประกอบด้วยชนิดราคา 10 บาท 5 บาท 1 บาท 50 สตางค์ และ 25 สตางค์ รวมทั้งสิ้น 5 ราคานะครับ กรมธนารักษ์ได้ผลิตเหรียญขึ้นมาทุกปีโดยเปลี่ยนเป็นปีพ.ศ.บนเหรียญ ตามที่ผลิตนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชุดปัจจุบันจะเป็นลวดลายที่แสดงถึง สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ โดยด้านหน้า ครับนี่ครับด้านหน้า ตัวนี้นะครับ จะเป็นรูปพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีคำว่าประเทศไทยเพื่อแสดง ถึงสถาบันชาติ ส่วนด้านหลังนะครับ จะเป็นรูปวัดเพื่อแสดงถึงสถาบันศาสนา โดยแต่ละเหรียญชนิดราคาจะมีวัดสำคัญสำคัญแตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างเช่นราคา10 บาท 10 บาทนี่ครับ จะเป็นรูป พระปรางวัดอรุณวนาราม เป็นวัดที่สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงโปรดเกล้าให้บูรณะ วัดครั้งใหญ่และพระราชทาน ชื่อวัดเป็นวัดอรุณวนาราม ส่วนชนิดราคา5 บาทนะครับ เป็นรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตร ดุสิตวนาราม ซึ่งเดิมเป็นวัดโบราณในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างพระอุโบสถ วัดและวัดถาวรวัตถุอื่นๆ เพิ่มขึ้นพระราชทานนามว่า วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ส่วน เหรียญบาทนะครับ เป็น รูปพระศรีรัตนเจดีย์นะครับหรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างเมื่อพ.ศ. 2398 โดยสร้างตามรูปแบบของพระมหาเจดีย์ในวัดศรีสันเพชร พระนครศรีอยุธยานะครับ ส่วนเหรียญ2 บาทนะครับ จะเป็น รูปพระบรมเจดีย์ วัดพระธาตุ เป็นรูปพระบรมบรรพตนะครับวัดสะเกศวนารามวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครครับ ในปีพ.ศ. 2548 กระทรวงการคลังนะครับได้อนุมัติให้กรมธนารักษ์ ออกใช้เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา2 บาทเพิ่มอีกเป็นอีกหนึ่งชนิดราคานะครับ และปีพ.ศ. 2551 กระทรวงการคลังก็ได้อนุมัติให้กรมธนารักษ์ใช้เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเนื่องจาก ปัจจุบันราคาโลหะในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ให้เป็นโลหะที่ผลิต เหรียญกษาปณ์ ชนิดราคาที่มูลค่าสูงกว่าราคาหน้าเหรียญนะครับ จำเป็นต้องปรับปรุงลักษณะของเหรียญกษาปณ์ เพื่อให้ ใช้จ่ายใน การจัดการทำเหรียญกษาปณ์ให้มีความเหมาะสม จึงได้จัดทำเหรียญกษาปณ์หมุนเวียน ในระบบเศรษฐกิจดังนี้ครับเหรียญกษาปณ์โลหะสองสีสีขาวและสีทองเป็นชนิดราคา10 บาท เหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิลเคลือบไส้ทองแดงชนิดราคา5 บาท เหรียญกษาปณ์โลหะสีทอง ทองแดงผสมอลูมิเนียม ผสมนิกเกิลชนิดราคา2 บาท เหรียญกษาปณ์โลหะสีขาวไส้เหล็กชุบนิกเกิล ชนิดราคา1 บาท ครับผมสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่ชอบคลิปนี้นะครับโปรดกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ ทางเราได้มีกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้ความรู้พอสมควรในประวัติการทำเหรียญของประเทศไทยมานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ